เอ่อเป็นยังไงบ้างครับท่านประธาน
ใจเย็นใจเย็นไป ให้เลย
ท่านประธานครับ
ขึ้นยากขึ้นยาก
สี่ร้อยเราไม่เคยกลัวนะครับทางไหนก็ได้ เป็นไงบ้างครับ ได้ข่าวว่า
ผิดลายผิดลาย
ได้ข่าวว่าไปง่ายๆมาหลายทริปนะครับทริปนี้เป็นยังไงบ้าง
ผิดลายครับผิดลาย
ท่านรองแล้วครับเป็นยังไงครับผม
ลายทั้งตัวเลย
อันนี้น้องใหม่เรานะครับ
เหนื่อยเหนื่อย
ฝนก็ไม่ตก
นึกว่าวันนี้กระทิงจะไม่ขวิดนะครับวันนี้กระทิงกินหินครับไม่กินต้นไม้ไม่กินไผ่ ไม่กินกระถินแล้ว เมื่อก่อนเราขึ้นฝั่งไหนครับฝั่งนี้ฮะ เฮ้ตรงเนี้ย ใจเย็นใจเย็นพักก่อน เดี๋ยวต่อไปนะครับช่างแป๊ะจะโชว์สเต็ปที่ถูกต้อง
หนังแม่ง
เออลายนี้ง่ายสุด ลบหินก้อนนี้ให้ดีพอ คันนี้ท่านประธานมาเองครับท่านประธานมาเอง
หลับเลยน้ำประทาน
เฮ้ยเผื่อเขาขึ้นฝั่งนี้ ไอ้เพื่อนชี้ลายให้ตะกวางหน่อยให้ขึ้นลายนี้ เออนั่นแหละลองไว้เออ โอ้โห
อ่อนอ่อนเนี่ยอ่อน ก็ไม่รู้แหละตรงไหนที่ฟ้าไม่เคยขึ้นไปได้สักทีอะ แต่ไม่ได้ทดสอบความสามารถเองนะเนี่ย แต่ที่สะสมประสบการณ์มานะ
เฮ้ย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  เฮ้ย
ปล่อยลอยปล่อยไล่มาหน่อยนึงปล่อยไล่มาหน่อยนึงปล่อยลองมาหน่อยนึง เอ้าขยกไป
ไป โอ้โห ขยุกไม่มีคันเร่งเลยขยุกไปขาอย่างเดียว <laughs> ไป
อ้าวพี่ตากล้องอ่ะ
กล้องไหนครับกล้องหนึ่งกล้องสอง
เฮ้ยไม่ต้องติดอยู่เดี๋ยวถ่ายให้มานี่มา
จะแย่งกันจะแย่งกันได้กันทุกคน
เอาเอาไปวิดีโอไว้ให้ก่อนนะเรากดไม่เป็น
แบ็คกลับขึ้นมา
ตรงนี้เลยพี่ มุมเนี้ยเพื่อเพื่อแค่ตรงนี้
โอเคจัดไปตากล้องแล้วครับ
รอรอประน้ำอยู่
ลองซ้ำเติมนิดนิด
เฮ้ยเราขึ้นหลายนี้เราอะ ยากดิ
ทีนี้เป็นตาของอ่าตากล้องนะครับขอบู๊หน่อย
เอ๊ะวันนี้มีแต่คนแย่งกันจับกล้องเป็นไงเนาะ ไปได้เลยประธานอ่ะ
ไม่ได้มานานนานมาทีนี้มันแหลกขึ้นยากนี่
วังน้ำเขียวก็มีสิ่งนี้แหละให้เล่น
แต่กันนี้ใต้ทุ่งมือแล้วก็ได้ปะนะ
ตรงนี้คือต้นผักหวานผักหวานป่านะครับ
ได้ปะ
เน้นๆหน่อยก็ถ่ายไว้ยัง
ยัง
เพื่อนดูดูหน่อยดิ
ตอนนี้มันยังมีภาพอยู่แต่ว่ายังไม่ได้กดถ่าย
กว้าง กว้าง วู้
ไม่เราเครื่องติดได้ก้ดเลย
วู เฮ้ยประธานไม่ได้หรอ ดูแลต้นไม้ต้นนั้นยังอยู่แน่เลยเนี่ย
นี่คนนี้คือขึ้นเสร็จแล้วครับรอเยาะเย้ยเอ้ยรอชื่นชมเพื่อนครับ
หลังจากที่นอนกินดินกินกินไก่ไปทีนึง
ถ่ายนี่มันไปแหละ
ตาวัดเดอะแท็กขอบูนะครับ เอ็กซ์ อาร์ สี่ร้อย
โอ้โห
ผ่านแล้วครับ มาแล้วครับตากล้องเรา ผ่าน โถ่เอ้ย
มา ยังไม่ได้กดเหรอ
เออ
ลงไหมไม่
แป๊บ ไม่ได้ถ่ายลงไปไหม
ชื่อเล็งไว้เลย
อะไรแล้ว ส่งให้คิดว่าอัดมาแล้ว มาแล้วครับช่างแป๊ะเรา เอ็กซ์ อาร์ สี่ร้อย ครับขอบู เนินหินนรก เนียนเนียน
นิ่มนิ่มนิ่มนิ่งนิ่งครับนิ่มนิ่มนิ่งนิ่ง
ประคองตู้หน่อยเร็ว
เอาเฮ้ยมีขี่ขึ้นมาแล้ว